สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เผยสาเหตุแท้จริง มานพ อัศวเทพ ดาราอาวุโส เสียชีวิตกะทันหัน ข่าวเศร้าวงการบันเทิงไทย เผยสาเหตุแท้จริงการเสียชีวิต มานพ อัศวเทพ นักแสดงรุ่นใหญ่ในวัย 86 ปี จากไปกะทันหัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทย หลังมีข่าวว่าทางด้านอดีตนักแสดงรุ่นใหญ่มานพ อัศวเทพ เสียชีวิตเมื่อเช้าวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม 2566 ล่าสุด ทางด้านเพจดาราภาพยนตร์ เผยสาเหตุการเสียชีวิตมานพ อัศวเทพแจ้งว่า โดยทีมข่าวดาราภาพยนตร์โทรสอบถามกับคุณเอ๋บุตรสาวคนโตของอามานพได้รับข้อมูลว่า คุณพ่อเพิ่งฉลองวันคล้ายวันเกิดไปเมื่อ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา อายุ 86 ปี หลังจากนั้นเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาคุณพ่อมีอาการปวดท้อง ก็ไปตรวจพบว่ามีนิ่วในกระเพาะจึง เข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาโรคนิ่วในกระเพาะอาหารที่อักเสบ และมีอาการติดเชื้อลามไปในกระแสโลหิต คุณพ่อเสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลทหารเรือสิริอายุ 86 ปี โดยมีการกำหนดสวดพระอภิธรรม พันจ่าเอกมานพานพ อัศวเทพ ณ วัดเจ้าอาม ถนนบางขุนนนท์ เขตบางกอกน้อย วันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม 2566 และพิธีฌาปนกิจวันอังคารที่ 31 ตุลาคม ณ เมรุวัดเจ้าอาม เวลา 17 นาฬิกา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ